บอกคุณพานไปรถเลย
แถมได้หมื่นไล่เลยดิ
โอ้เรามานะเอาไล่อีกแล้วดิ
ไล่แล้ว
เอากูเศร้าเบ้า
กูเศร้าเอา
เข้าไปมึง เอาไปเรื่อยอยู่
ไปเอาพูดหรอเพื่อนนะ
ไม่แล้วสองตัว
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเออ ชาว YouTube
ตัก
ที่น่ารักทุกๆท่าน
เจ้าของ เจ้าของบ่เว้านะ
วันนี้ซ่อมรถครับวันนี้
มันคันคอวันนี้มันเลย มันเลยแตก
เป็นหวัดเป็นหวัดอาการเป็นหวัดนิดหน่อย
บ่เว้าหลายมันเจ็บคอจิ
คอแตก
โอ้ย อะไรวะ
ไม่ได้สั่งไง
มันหนาวอากาศเลยเป็นห่วง
เออเป็นหวัดแล้วเนาะ อย่างนี้
รู้จักแล้วอาการเจ็บคอเป็นไง
อย่าง อย่างนี้ต้องหาคนมาดูใจ
อย่างเช่นเบาวิวอะ
เออมันลงยูทูบเลย
อ๋อเราบ่ได้รู้จักไผเป็นเบาวิวเนาะ นักร้องดังมาเด้เบาวิว
เออข้อได้หรือเปล่าเนี่ย
โดนัทในหัวจักเนาะ
เออมาเลี้ยง
น่าเต้
เคยแต่เมื่อค่ำอยู่บ่
แน่นมาแล้วหมดเลย
ฮะ
บ่อยเลย
ฮะ
แต่เมื่อค่ำมาแล้วมึง
เป็นไง
เฮ้ย นี่มือปิดแล้วบ่ดูนี่
บ่
มึงบ่เฮ็ดไปอยู่ในเมื่อบ่เปิดไปเมียกูฟัง
เอาแล้วแต่เขาสิเบิ่งเลยเนาะเขาบ่ได้เปิด
เศร้าเว้าให้ก่อน ปิดซะก่อน
เอาสัตว์ปิดกับปิดสัตว์ พูดคันหนึ่งเกี่ยวอยู่พุ่นตาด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 อยู่พุ่น
อะไร
ใครแน่ใครแน่แต่มาสองคันว่าซั่นเพิ่นว่า
ไปมองบัก
คันหนึ่งเสียคันหนึ่งยัง
คันเดียวบ่พอค่าดองสองคันอาจสิพอ
ช่วยงานได้ว่ะ
คือคือคือแล้วคือแล้ว คือคือคือออกมาแล้วเลย ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว มันฆ่าเพื่อนอะไรมันบอกเออ
เออครับ
โอ้ของขอดกับเฟืองเต็มอยู่ เฮ้ยสิไปดูดึงก็ได้เกี่ยวได้รอบเดียวนี่เต็มอีกแล้ว
โอ้ยมันกินกินเบิดเบิดหวยไว้เหลือแต่เฟื่องหน้าปังเฟื่องหน้าปังเงี้ยวๆ
น้าปังมันมันยังได้ตัด
ตัดแล้วนี่
ตัดเถอะอันนี้มันก้วนไปตั้งเงาไอ้มันหลบถ้ามันล่มนะ
อันนี้มัน ว่าหนึ่งผลเว้ยมันกิน
นี่เรื่องสิหมองเราตอกพี่
เอา ถ่ายหนูถ่ายหนูเนาะไปถ่ายหนูเนาะ ได้หนูตัวนึงเลยใช่หนูพูด
ได้ละ
ความสบายใจครับพี่ท่าน
หมุนนี่ยกหมุนขึ้นไปยกเอา
เกี่ยวข้าวให้หนูตัวหนึ่งนะครับ บากไง
เอาไปอีกไปก่อน
พูดอะ
ไป
มึงรถหนูพูด สุดยอดบ่เจ้า สอมรถไปน้ำโลกคนหนูไปน้ำ
ไปไป
ฆ่าเหรอ
ไว้เห็นบ่ไอ้สูบมัน ขาบคออยู่
ไปถึงจังหวะสูงพอดีไอ้นี่ก็ได้เนาะฮะ เอาหมุนไป
คนเกี่ยวก็เกี่ยว คนซ่อมก็ซ่อมไปนะครับ คนละแผนก คนขุดคะนาก็ขุดไป
อยู่ใส่คนคุณขนาด
บ่เว้าหลายเลยครับตีน
มันหลายโปรโมชั่นครับเนี่ย จ้างมาหลายแผนก
คือฮอดฮอดคือฮอดนักน้องเลยเด้
ผู้ใดหูผู้โตก็มาดูใจในเด้อช่วงนี้ อาการบ่ดีปานไหน
จะเก็บคอ
อากาศมันเปลี่ยนแปลง
ฝากคนดูคนชมด้วยนะครับ
ไป
ช่วงนี้กำลัง
ฝากกดไลค์กดติดตาม
กดเยอะๆนะครับ กดไลค์กดเยอะ กดเยอะๆ อย่าดูคนเดียวล่ะ
เดี๋ยวผีสิอำ
<laughs> แค่นี้ก่อนนะครับ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
บาย